สวัสดีชาวราศีตุลทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีตุลตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าพฤศจิกายนนะครับว่าความรักของชาวราศีตุลเนี่ยจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผมแล้วก็จะมีวันที่บอกด้วยว่าวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่เนี่ยอยู่ราศีใดให้อิงจากวันที่ข้างบนเป็นหลักนะครับผมแล้วก็สามารถดูแบบลัคนาได้ด้วยนะครับแล้วก็แนะนำว่าให้ดูแบบลัคนาที่สุดนะครับก็เริ่มไปดูความรักของชาวราศีตุลตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบห้าพฤศจิกายนดีกว่าว่าจะเป็นเช่นไรนะครับมาเริ่มที่ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ขึ้นมาว่า The Judgment เข้ามานะครับ The Judgment ในที่นี้เป็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งเห็นไหมครับเขาเหมือนกับถือโทรโข่งถือว่าการบอกว่าจะเป่าลมออกมาหรือจะบอกใครหลายคนว่าตอนนี้เขาพร้อมจะไปต่อแล้วนะหรือว่าตอนนี้มันผ่านจุดที่ฉันกลับไปจมทุกข์แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ The Judgment ใบนี้บอกว่าเหมือนกับเราเนี่ยเป็นเหมือนกับผู้หญิงคนหนึ่งที่อยากจะบอกกับใครหลายๆคนอยากจะบอกคนหลายๆคนอยากจะบอกใครทุกคนว่าตอนนี้เราดีขึ้นแล้วนะตอนนี้เราไม่เป็นอะไรแล้วนะแต่ไพ่ The Judgment ในที่นี้คือเหมือนกับทำไมเราถึงบอกว่ากล้าบอกทำไมถึงกล้าพูดเนี่ยมันเกิดจากไพ่ขึ้นตำแหน่งที่เก้าเนี่ยแหละคือไพ่ขึ้นมาว่า The Strength ใครหลายคนเป็นเหมือนกับ The Strength มาก่อนเคยพยายามฉุดรั้งหัวใจใครสักคนหนึ่งกลับคืนมาแล้วเคยพยายามทำทุกอย่างแล้วแต่ไพ่ขึ้นมาว่า The Strength เห็นไหมครับเป็นผู้ชายคนเดียวที่เหมือนกับพยายามทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่คนเดียวอ่ะต้องใช้หลายคนที่ต้องช่วยกันถึงจะรักรูปปั้นอันนี้ได้แต่เห็นไหมครับผมว่าไพ่ขึ้นมาแบบ The Strength เนี่ยคือความรู้สึกของชาวราศีตุลย์หลายท่านที่คงอยากจะบอกคนรักของคุณหรือใครสักคนหนึ่งที่จากเราไปว่า ลำพังตัวเราคนเดียวลำพังตัวฉันเนี่ยคงฉุดรั้งเธอไม่ได้หรอกคงฉุดรั้งหัวใจเธอไม่ได้หรอกเพราะเราเป็นเหมือนกับผู้ชายคนหนึ่งที่เหมือนกับเป็นคนคนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับผมไม่ใช่เชือกที่จะเหนี่ยวรั้งใครเอาไว้ค่อยคนจะไปเนี่ยต่อให้ดึงให้ตายต่อให้ทำยังไงก็ตามเนี่ยมันก็ไปอยู่ดีมันก็เหมือนกับความรักแหละนะครับผมเราค่อนข้างจะเหมือนกับขาก็ขาของเขาทางเดินก็ทางเดินของเขาเราไม่สามารถไปห้ามเขาได้หรอกเหมือนกับไพ่ The Strength เข้ามาเห็นไหมครับ พยายามจะดึงรั้งใครสักคนหนึ่งพยายามฉุดรั้งใครสักคนหนึ่งไปแต่ถ้าคุณทำอยู่ฝ่ายเดียวเนี่ยสุดท้ายคุณก็เหมือนกับต้องปล่อยเชือกอันนี้ไปเพราะมีแต่รั้งให้เราเจ็บปวดมากขึ้นให้เรารู้สึกเหมือนกับเหนื่อยมากขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นไพ่ The Judgment เนี่ยคือบอกชาวราศีตุลหลายๆท่านว่าคุณคงพยายามดึงรั้งใครสักคนหนึ่งไว้แล้วแหละคงพยายามทำอย่างถึงที่สุดพยายามทำเต็มที่แล้วพยายามทำดีที่สุดแล้วจนเหมือนกับไพ่ The Judgment น่ะกลายเป็นการปล่อยวางมันไปกลายเป็นหลุดพ้นกลายเป็นเหมือนกับปล่อยให้มันเป็นสิ่งที่อะไรจะเกิดก็คือปล่อยให้มันเกิดไปตามที่มันควรจะเป็นนั่นเองเพราะฉะนั้น The Judgment ในที่นี้คือเหมือนกับตอนนี้ชาวราศีตุลหลายท่านคือเหมือนกับ เริ่มกลับไปปล่อยวางมากขึ้นแล้วเริ่มเข้าใจตัวเองมากขึ้นเริ่มเข้าใจในความรักมากขึ้นแล้ว นะครับผม และไพ่ใบต่อมานะผมขึ้นมาว่า Two of Cups เข้ามาอาจจะเพราะว่าความรักของเราเนี่ยอาจจะเหมือนกับเจอคนดีเข้ามาแล้วก็ได้เพราะฉะนั้นไพ่ The Judgment นะครับผมแล้วก็ไพ่สองถ้วยเนี่ยมาบอกชาวราศีตุลหลายๆท่านว่าตอนนี้คุณอาจจะกลับมาคืนดีกันหรือกลับมาปรับความเข้าใจกันหรือกลับมารักกันแล้วกับคนที่พบอยู่กับปัจจุบันก็ได้หรือตอนนี้เราอาจจะหลุดพ้นจากความรู้สึกที่เหมือนกับรักใครแล้วต้องพยายามดึงใครสักคนหนึ่งให้อยู่กับเราอะรักใครแล้วเหมือนกับต้องพยายามฉุดรั้งใครสักคนหนึ่งเอาไว้เนี่ยนะครับผมได้แต่ร่างกายได้แต่หัวใจของเขาแต่ไพ่ขึ้นมาว่า The Strength เห็นไหมครับเราเป็นแค่เราฝ่ายเดียวหรือเปล่าที่พยายามฉุดรั้งใครสักคนหนึ่งเพื่ออยู่กับเรานะครับไพ่เนี้ยเหมือนกับเราพยายามรักษาใครสักคนหนึ่งเอาไว้หรือเปล่านะครับผมไพ่เป็นว่าเราทำอยู่ฝ่ายเดียวหรือเปล่านั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ The Judgment เข้ามากับไพ่ Two of Cups ไปนี้บอกว่าคุณอาจจะพบเจอความรักที่ดีกว่าหลุดพ้นจากความรู้สึกที่เหมือนกับ ต้องไปดั้งดึงรั้งใครสักคนหนึ่งต้องพยายามทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อตัวของคุณเองแค่คนเดียวหรือเปล่ารักใครเหมือนกับเรารักอยู่ฝ่ายเดียวหรือเปล่ารักเขาข้างเดียวหรือเปล่าแอบทำอะไรพยายามทำอยู่ฝ่ายเดียวหรือเปล่าทำอะไรอยู่คนเดียวหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาเลยขึ้นมาว่า The Judgment เข้ามากับไพ่ Two of Cups ตอนนี้ชาวราศีตุลหลายท่านอาจจะรู้สึกเหมือนกับเราพบเจอคนที่ดีเข้ามาแล้วก็ได้พบเจออย่างที่ผมบอกไปคราวที่แล้วเนี่ยนะครับผมอาจจะเป็นเหมือนกับสิ่งของที่เหมือนกับเราหลุดพ้นจากความรักที่มันแย่หลุดพ้นจากความรักที่เหมือนกับทนอยู่ นะครับผม The Strength เข้ามาพยายามฝืนคบพยายามฝืนทนพยายามไปต่อด้วยกันให้ได้แต่สุดท้ายเราก็รู้ตัวว่าเรากำลังเหมือนกับทำอะไรอยู่ฝ่ายเดียวพยายามฉุดรั้งหัวใจใครสักคนหนึ่งอยู่ฝ่ายเดียวหรือเปล่าเพราะฉะนั้นไพ่เดินใบนี้คือเหมือนกับสองถ้วยเข้ามาตอนนี้ชาวราศีตุลหลายท่านจะพบเจอความรักที่มันดีแล้วหรืออาจจะกลับไปปรับความเข้าใจคนที่คุณรักก็ได้เช่นกันเพราะฉะนั้น Two of Cups ไปนี้บอกว่าบทสรุปความรักของคุณที่เป็นอยู่ตอนนี้เนี่ยในตัวอย่างที่สองแล้วก็ The Judgment คืออยากจะบอกว่า มันผ่านจุดที่เราต้องกลับไปร้องไห้แล้วอะมันผ่านจุดที่เราต้องกลับไปดึงรั้งหรือว่าจุดที่เหมือนกับเราต้องไปทนทุกข์ต้องไปแบบเหนื่อยล้าต้องเหมือนกับต้องมีน้ำตาหรือความเสียใจมันผ่านจุดตรงนั้นมาแล้วหรืออาจจะผ่านจุดที่ท่านต้องกลับไปจมทุกข์อีกแล้วก็ได้เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ได้บอกชาวราศีตุลหลายท่านว่าตอนนี้คุณเหมือนกับคนที่เหมือน The Judgment หลุดพ้นออกมาแล้ว นะครับผมกล้าบอกกับทุกคนแล้วว่าตอนนี้เราเริ่มดีขึ้นแล้วนะกล้าที่จะพูดคุยกับหลายคนแล้วจากคนที่ปิดกั้นตัวเองจากคนที่ไม่เชื่อมั่นในความรักจากคนที่เหมือนกับ ค่อนข้างจะเรียกว่าอะไรเหน็ดเหนื่อยกับความรักมาถูกทำร้ายมาเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าตอนนี้เราเริ่มรู้สึกดีขึ้นแล้วกลับมาเจอคนที่เขาอยากจะช่วยเหลือเราพบเจอคนที่เข้าใจเราพบเจอคนที่เหมือนกับอยากจะเก็บมาเรามาดูแลรักษาเราไว้นั่นเองเหมือนกับ อี พี ที่แล้วที่ผมดูไปว่าคนอย่างคุณถูกเคยถูกทิ้งเคยถูกทำร้ายมาเนี่ยตอนนี้อาจจะพบเจอความรักที่ดีๆแล้วเข้ามาก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาว่า The Lover เข้ามานะครับไพ่ The Lover ใบนี้มาบอกชาวราศีตุลเลยท่านว่าคุณเองเนี่ยมักจะเป็นเหมือนกับผู้ชายคนหนึ่งเห็นไหมครับผมเขาพายเรืออยู่และเหมือนกับคุณมักเนี่ยเป็นฝ่ายที่คอยเห็นใครสักคนนึงเนี่ยจากเราไปตลอดเลยมีคำถามสงสัยมากมายเลยว่าทำไมคนหนึ่งคนเนี่ยถึงมักเดินจากเราไปเสมอเลยทั้งๆที่เราเนี่ยก็ยังพยายามทำเพื่อเขาตลอดเวลายืนอยู่ที่เดิมตลอดเวลาบางทีเราก็เหมือนกับเห็นเขาไปคบคนอื่นเห็นเขาไปรักคนอื่นมากมายสุดท้ายเราก็เหมือนกับทางผ่านสุดท้ายเราก็ถูกเหมือนกับคนที่ถูกทิ้งไว้กลางทางเนี่ย ไพ่ The Lover ใบนี้บอกว่าก็เพราะว่ารักชาวตุลเนี่ยเวลารักใครก็เหมือนกับรักด้วยความซื่อสัตย์รักด้วยความเหมือนกับตาสัญลักษณ์ของชาวตุลคือไพ่ของตาชั่งความยุติธรรมความเท่าเทียมนั่นเองเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าเวลาคุณรักใครคุณก็เหมือนกับทำในสิ่งที่ดีให้คนที่คุณรักอะนะครับผมทำสิ่งที่ดีรักใครไปก็เหมือนกับไม่เคยโกรธไม่เคยเกลียดเขาเลยนะที่เขาจากเราไปเนี่ยแต่เหมือนกับเราอ่านเองก็สงสัยเหมือนกันว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันยังเหมือนกับเราไม่ดีไม่พออีกเหรอทำไมเรามักเป็นคนที่ถูกทิ้งไว้กลางทางเสมอเลยแต่ไพ่ Two of Cups หรือไพ่ The Lover ใบนี้เนี่ยก็บอกชาวราศีตุลเช่นกันว่าการที่เราถูกทิ้งหรือการที่เราเหมือนกับถูกทิ้งไว้กลางทางเนี่ยเราก็เหมือนกับเป็นคนที่รักใครสักคนหนึ่งก็เหมือนกับยอมให้คนที่เรารักเนี่ยไปเจอสิ่งที่ดีไปเห็นที่มีความสุขไปเจอสิ่งที่เขาอยากจะเจอนะครับเราไม่ได้เหมือนกับไปพยายามดึงรั้งเขาไว้ถ้าเกิดเขาจะไปจากเราจริงๆสุดท้ายแล้วเราพยายามดึงใครสักคนหนึ่งแล้วเนี่ยพยายามทำเพื่อใครสักคนหนึ่งทำดีมาตลอดเนี่ยและสุดท้ายแล้วถ้าเกิดทำดีแทบตายเนี่ยสุดท้ายไม่มีที่อยู่สุดท้ายเขาไปเลือกคนอื่นเนี่ยไพ่ใบนี้บอกว่ามันอาจจะเหนื่อยมันอาจจะรู้สึกว่ามันเหนื่อยนะกับการที่ต้องพายเรือส่งใครหลายๆคนไปเจอฝั่งฝันเนี่ยสุดท้ายแล้วเหมือนกับถูกทิ้งไว้กลางทางเนี่ยมันเจ็บนะแต่ไพ่ใบนี้บอกว่าก็เพราะรักจึงยอมเพราะรักจึงยอมปล่อยเพราะรักจึงเหมือนกับเห็นคนที่เรารักมีความสุขเห็นคนที่เรารักไปเจอใครที่เขาต้องการเนี่ยเราก็ยอมปล่อยเขาไปนั่นเอง ถามว่าเรารักเขาไหมเนี่ยนะครับทั้งหมดทั้งมวลไพ่สามใบนี้เนี่ยนะครับเรารักเขาแน่นอนเพราะ The Lover เข้ามาชาวราศีตุลราศีตุลเนี่ยขอโทษครับ เวลารักใครเวลาคบกับใครเนี่ยมักจะเป็นไพ่ขึ้นมาว่า The Judgment เข้ามาตลอดความไว้ใจความเชื่อใจนะครับผมอยากเขาอยากทำอะไรเรามักจะเป็นเหมือนกับคนที่เข้าใจเขาเสมอ ปล่อยเขาเป็นตัวของเขาเองปล่อยเขาทำในสิ่งที่เขาอยากจะทำนะครับและไพ่ The Lover บอกว่าเวลารักใครเนี่ยก็มักจะทุ่มเทเสมอเลยทำอะไรเพื่อเขาเต็มที่เลยแม้บางทีเขาจะรู้สึกว่า เราเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาเนี่ยไม่ต้องการสิ่งที่เขาทำแต่ไพ่ขึ้นมาว่า To the Lover เห็นไหมครับมันคือสิ่งที่มามาจากความรู้สึกทำมาจากหัวใจของชาวราศีตุลนั่นเองแม้ว่าบางทีมันจะต้องเหนื่อยแม้ว่าบางทีเราอาจจะรู้ว่าเฮ้ยบางทีอาจจะไม่ใช่คู่กันอาจจะไม่ใช่คนที่แบบว่าไปถึงฝั่งฝันด้วยกันแต่เมื่อเรารักใครแล้วเนี่ยเราจะเป็นคนที่เหมือนกับพยายามทำให้ดีที่สุดพยายามรักดีที่สุดนั่นเองแม้ว่าผลที่ตามมาจะกลายเป็นเราเนี่ยต้องกลายเป็นคนที่เจ็บปวดที่สุดเสียใจที่สุดในวันนี้ก็ตามเพราะฉะนั้นเนี่ยนะผมให้สามใบนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมาบอกชาวราศีตุลย์ท่านว่าตอนนี้เหมือนกับคุณหลุดพ้นมาแล้วคุณอาจจะพบเจอความรักที่เหมือนกับเป็นคู่ของคุณเองเป็นรักที่มันเหมาะสมกับคุณเองเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมไพ่ Two of Cups เข้ามาไพ่ The Lover เข้ามาตอนนี้ชาวราศีตุลย์ท่านอาจจะพบเจอความรักที่ดีๆเข้ามาแล้วหรือคุณกลับมาเป็นคนที่เหมือนกับพร้อมจะเป็นคนรักพร้อมจะเป็นคู่รัก พร้อมจะกลับมาเป็นตัวเราตัวคนเดิมของเราแล้วอยู่บนเส้นทางที่เหมือนกับเราพร้อมจะไปต่อแล้วนะ เราพร้อมจะเริ่มต้นความรักใหม่แล้วนะเราพร้อมจะกลับมารักกันเหมือนกับเป็นพร้อมกลับมารักกับใครสักคนหนึ่งที่อยู่บนโลกใบนี้หรือว่าความรักที่เหมือนกับไปข้างหน้าต่อ ด้วยความรักที่มันดีกว่าเดิมแล้วนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่สามใบนี้ว่าคุณอาจจะกลับมาเคลียร์ความรักมาเคลียร์ใจกันหรือกลับมาติดต่อคนที่คุณเคยรักกลับมาปรับความเข้าใจกันให้ดีกว่าเดิม ก็ได้เช่นกันกลับมาให้อภัยกันอีกสักครั้งหนึ่งก็ได้เช่นกันหรือคุณจะเลือกการที่เหมือนกับไพ่ The Judgment เข้ามากล้าบอกกับทุกคนว่าเราพอแล้วที่ต้องมีน้ำตาพอแล้วที่ต้องกลับไปเจ็บปวดพอแล้วต้องกลับไปเสียใจพอแล้วที่กับการที่ต้องเหมือนกับ ลำพังตัวฉันเนี่ยต้องมาดังดึงรั้งใครสักคนหนึ่งต้องพยายามเหนี่ยวรั้งใครสักคนหนึ่งอยู่เนี่ย เราเหมือนกับยอมปล่อยเขาไปแล้วนั่นเองเพราะฉะนั้น The Judgment กับ The Strength เข้ามาไพ่สี่ใบนี้บอกว่าบางทีการปล่อยเนี่ยมันไม่ใช่การที่แบบว่าเราเจ็บนะบางทีการปล่อยใครสักคนหนึ่งไปเนี่ยมันคือการที่เหมือนกับเราไม่ต้องทรมานไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องดึงรั้งใครสักคนหนึ่งไม่ต้องให้ใครเนี่ยมารู้สึกฝืนใจที่การคบกันหรือรักกันอีกนั่นเอง นะครับ โอเคครับไพ่ใบต่อมานะผมไพ่ขึ้นมาว่า Seven of Swords เข้ามาไพ่ Seven of Swords เนี่ยมันขึ้นอยู่บนคำถามของผู้หญิงคนหนึ่งที่นั่งอยู่บนโต๊ะอาหารเห็นไหมครับเขาเองอาจจะเหมือนกับนึกถึงสถานที่ที่เคยทำด้วยกันเนี่ยเพราะฉะนั้นไพ่เจ็ดดาบใบนี้เห็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งเขานั่งอยู่บนร้านอาหารเห็นไหมครับและร้านอาหารอันนี้มันเคยมีโต๊ะที่มันเหมือนกับจัดโต๊ะไว้เพื่อเตรียมรับแขกหลายๆคนที่มานั่งอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนั่งคุยนั่งกินข้าวด้วยกันอย่างแบบครอบครัวนั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่เจ็ดดาบใบนี้บอกว่าชาวราศีตุลเองเนี่ยอาจจะคิดว่าเมื่อก่อนเนี่ยนะครับผมเราไปเก็บไปที่ต่างๆนานากับเขาไปสถานที่ต่างๆนานากับเขาทำกิจการต่างๆร่วมกันผ่านเรื่องราวกันมาตั้งมากมายผ่านเรื่องราวความรักผ่านสถานที่ต่างๆมาด้วยกันเราเองอาจจะเหมือนกับนึกถึงสถานที่เดิมๆอยู่หรืออาจจะเหมือนกับผ่านสถานที่เดิมๆอยู่ก็ได้ นะครับผมผ่านที่ที่เราเคยนั่งกินข้าวด้วยกันผ่านสถานที่ที่เราเคยไปด้วยกันหรือว่านึกถึงเหมือนกับสถานที่เราเคยไปด้วยกันนั่นเองหรือว่านึกถึงคำว่ารักที่เขาเคยพูดกับเรานั่นเองแต่มาวันนี้เนี่ยไพ่เจ็ดดาบบอกว่าวันนี้ทำไมมันเหมือนกับ เราค่อนข้างจะสงสัยว่าใช่ไหมนี่เธอไม่เคยรักฉันเลยใช่หรือเปล่าที่ผ่านมานั้นมันคืออะไรที่ผ่านมาเนี่ย ที่เรามากินข้าวกันที่เราเคยบอกว่ารักกันเนี่ยมันใช่หรือเปล่ามันคือความรักจริงๆหรือเปล่ามันคือความสุขมันคือความซื่อสัตย์จริงๆหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่เจ็ดดาบใบนี้บอกว่าคนชาวราศีตุลหลายท่านคงคิดว่าคนที่ทำให้เรารักที่สุดในวันนั้นเนี่ยกลับกลายเป็นคนที่เราทำให้เราเจ็บปวดที่สุดในวันนี้นั่นเอง นะครับแล้วเราก็เหมือนกับไปแต่ตั้งคำถามว่าทำไมคนหนึ่งคนเนี่ยถึงเดินจากไปทำไมคนหนึ่งคนถึงเหมือนกับคนที่เคยบอกว่ารักเราเนี่ยทำไมถึงกลายเป็นคนที่ทำให้เราเจ็บปวดที่สุดในวันนี้นั่นเอง นะครับแต่ไม่เป็นไรครับผมไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาว่า The Empress เข้ามา ชาวราศีตุลเองเองเหมือนกับไพ่ขึ้นมาว่าเหมือนผู้หญิงคนนี้ Empress เห็นไหมครับเรารักใครสักคนหนึ่งเนี่ยจนยอมเหมือนกับว่าบางทีเนี่ยกลายเป็นว่าเรารักเขามากนะไม่ใช่ว่าไม่รักในการที่เราเดินจากใครสักคนหนึ่งมา เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ขึ้นมาว่า The Judgment เข้ามานะผมนะไพ่ขึ้นมาว่า The Strength เข้ามาการที่เราพยายามเดินจากใครสักคนหนึ่งไปเพราะบางทีเนี่ยเรารู้สึกเหมือนกับทำจนไปหมดทำจนหมดแรงแล้วต่อสู้หรือพยายามทำกับใครสักคนหนึ่งหรือพยายามรักใครสักคนหนึ่งจนมันเหมือนกับแทบจะหมดแรงแล้วนั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่หมายถึงว่าบางทีเนี่ยเราก็ยังรักใครสักคนหนึ่งอยู่นะที่เดินออกมาจากเขาเนี่ยหรือการที่เราปล่อยใครสักคนหนึ่งไปจากเราเนี่ยไม่ใช่เพราะเราไม่รักนะเรายังรักเขาอยู่เสมอแหละเรายังรักเขาอยู่เหมือนเดิมแต่ไพ่เป็นที่ว่ามันหมดแรงแล้วจริงๆมันหมดแรงที่ต้องต่อสู้หมดแรงที่ต้องเหนี่ยวรั้งใครสักคนหนึ่งไว้เนี่ยทั้งที่เขาไม่อยากอยู่นั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่ The Empress ไปว่าตอนนี้ชาวราศีตุลหลายท่านอาจจะรู้สึกเหมือนกับเจอการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นเจอความรักที่ดีขึ้นเข้ามาหรือพร้อมจะเป็นคนรักที่เหมือนกับครอบครัวสามีภรรยาหรือเหมือนกับเป็นผู้หญิงที่ดีขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ขึ้นมาว่า The Empress เข้ามาคือผู้หญิงคนนึงที่เหมือนกับเป็นเพศแม่เป็นผู้หญิงคนนึงที่เหมือนกับมีค่าสูงศักดิ์พร้อมใส่ชุดแต่งงานใส่ชุดที่เหมือนกับพร้อมจะเข้าพิธีวิวาห์พร้อมจะสร้างครอบครัวแล้วนั่นเองเพราะฉะนั้นไพ่ในเนี้ย นะครับผมใครก็ตามที่ชาวราศีตุลรู้สึกว่าเราคบกับเขาแล้วเรารู้สึกเหนื่อยคบกับเขาแล้วรู้สึกเหมือนกับต้องพยายามเหนี่ยวรั้งต้องพยายามทำอะไรเพื่อใครสักคนหนึ่งเนี่ยอันนั้นไม่ใช่ความรักแน่นอนจงเดินออกมาซะเถอะแต่ถ้าใครรู้สึกว่าความรักของคุณเนี่ยนะครับผมถ้าเกิดถามว่าคนที่เขาจากคุณไปคนที่เขาทะเลาะกันไปคนที่เขาเหมือนกับรู้สึกว่าคบกันมาตั้งนานสร้างครอบครัวกันแล้วเขาจากคุณไปเนี่ยเขากลับมาเนี่ยเขาก็กลับมาพร้อมจะเป็นคนที่เห็นคุณค่าของคุณมากขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ The Empress ในที่นี้คือแบบว่าชาวราศีตุลหลายท่านคงอยากจะบอกว่า ใครก็ตามที่จากเราไปหรือใครก็ตามที่คุณตัดสินใจว่าคุณจะไม่เอาเขาแล้วเนี่ยถ้าเขากลับมาในวันนั้นเนี่ยเขาคงจะกลับมาเห็นการตอนที่เหมือนกับ กลับมารู้แล้วว่าใครรักเขามากที่สุดกลับมารู้แล้วว่าตอนนี้ชาวราศีตุลเนี่ยมีค่ากับเขามากแค่ไหนนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ The Empress ใบนี้บอกว่าชาวราศีตุลเนี่ยเป็นคนที่รักใครแล้วเหมือนกับมักจะเป็นฝ่ายยอมฝ่าย take care ฝ่ายดูแลฝ่ายเอาใจใส่บางทีเราก็ทำเหมือนกับบางทีเราก็รู้สึกว่าเราเนี่ยเจ็บนะบางทีเรารู้สึกเหนื่อยนะแต่เราอยากเห็นคนที่เรารักเนี่ยมีความสุขพอเห็นคนที่เรารักมีความสุขเนี่ยเราก็สุขใจไปด้วยเหมือนกับไพ่ของไพ่ The Empress นั่นเองเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณทำลงไปเนี่ยคุณอาจจะคิดว่าตอนนี้คนรักของคุณเขาจากคุณไปคนรักของคุณเขาคงไม่กลับมาหรอกคนรักของคุณอาจจะทิ้งคุณไปแต่ไพ่ใบนี้บอกว่า The Empress สักวันหนึ่งเขาต้องเห็นคุณค่าของคุณแน่นอนสักวันหนึ่งเขาต้องเห็นคุณค่าเห็นสิ่งดีงามเห็นคุณค่าในตัวคุณเห็นความดีงามของคุณเห็นความรักของคุณแน่นอนแต่พอถึงวันนั้นเนี่ยไพ่ขึ้นมาว่าเจ็ดดาบ นะครับผมกับ The Empress คุณต้องคิดดีๆว่าคุณจะเอาคนนี้กลับคืนมาสู่ชีวิตของคุณอีกหรือเปล่าเพราะไพ่ The Empress บอกว่าความจริงเนี่ยถ้าเกิดคุณเป็นแบบนี้คนรักของคุณที่เขาทำให้คุณเหนื่อยเนี่ยมันไม่ใช่อยู่แล้วไพ่ Empress ใบนี้บอกว่าคุณอาจจะพบเจอความรักที่ดีๆเข้ามาพบเจอความรักที่กลับมาเห็นคุณค่าคุณตอนนี้คุณอาจจะเจอความรักที่ดีๆแล้วก็ได้พบเจอการแต่งงานพบเจอคู่รักพบเจอไพ่ The Lover เข้ามาเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ได้บอกว่าทั้งหมดทั้งมวลที่ผมดูไปเนี่ย ชาวราศีตุลในตอนนี้หรือว่าตั้งแต่ผ่านช่วงของวันเดือนปีเกิดคุณเป็นต้นไปเนี่ยนะครับผมอาจคุณอาจจะหลุดพ้นจากปัญหาบางสิ่งบางอย่างเพื่อได้เริ่มต้นความจริงที่เหมือนกับมันเหมาะสมกับเรานั่นเองยอมเดินออกมาจากความจริงบางอย่างเพื่อเข้าใจสิ่งนั้นมากขึ้น นะผมยอมออกมายอมถอยออกมาจากบางสิ่งบางอย่างเพื่อเข้าใจความจริงของมันมากขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ใบนี้บอกว่าถ้าใครก็ตามถูกทิ้งใครก็ตามรู้สึกเจ็บปวดใครก็ตามที่เหมือนกับเพิ่งเลิกกับความรักที่คุณจบกับคนรักของคุณมาเนี่ยไพ่ใบนี้บอกว่าคนรักของคุณเขาต้องเห็นคุณค่าของคุณแน่นอนเขาต้องกลับหาคุณแน่นอนมันอยู่ที่ว่าคุณเนี่ยจะให้โอกาสเขาหรือเปล่าคุณยังรักเขาอยู่ไหมหรือคุณรู้สึกว่าเหนื่อยแล้วจนเหมือนกับไม่ได้หมดรักนะแต่หมดแรงแล้วจริงๆที่ต้องกลับไปเจ็บปวดเจ็บเสียใจหรือกลับไปอยู่ตรงที่เดิมๆนั่นเองเจ็บไปเจ็บไปไกลดีกว่าไหมไปมุฟออนดีกว่าไหมกลับไปให้คนอื่นที่เขาเห็นคุณค่าเราดีกว่าไหมดีกว่านั่งเจ็บปวดเสียใจร้องไห้อยู่ตรงที่เดิมๆนั่นเองเพราะฉะนั้นไพ่นี้จะบอกว่า The Empress เข้ามาคุณอาจจะพบเจอความรักตั้งแต่ช่วงของตุลาคมวันเดือนปีเกิดคุณนั่นแหละเป็นต้นไปจนถึงสิ้นปีนี้จนถึงต้นปีหน้าเนี่ยคุณมีเกณฑ์จะพบเจอความรักเข้ามาหรือตอนนี้ปัจจุบันนี้คุณอาจจะเปิดใจกับใครสักคนหนึ่งหรือเริ่มต้นพูดคุยกับใครเริ่มต้นพบเจอความรักใหม่ๆที่พร้อมจะสร้างพิธีวิวาห์พร้อมจะแต่งงานพร้อมจะสร้างครอบครัวเห็นเรามีคุณค่ามากขึ้นนั่นเองคบกับคนที่อยากจะมีเราในชีวิตนั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาเนี่ยไพ่ขึ้นมาว่า Nine of Cups เข้ามา ชาวราศีตุลในตอนนี้เหมือนกับขึ้นมาว่า Nine of Cups นะครับผมถ้าเกิดถามว่าเราโสดมานานแล้วเนี่ยเพิ่งเลิกมาเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปไพ่ Nine of Cups บอกว่าตอนนี้อาจจะมีคนเก็บจะเก็บหัวใจของคุณมาเข้ามารักเข้ามาดูแลเข้ามาใส่ใจเหมือนกับไพ่ของผู้ชายคนนี้เห็นไหมครับเขามีม้าสีทองแล้วก็เหมือนกับถือถ้วยใบนี้ยื่นไปให้คุณ ยื่นความสุขยื่นสิ่งดีๆไปให้คุณเรื่อยๆเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าถ้าเกิดใครโสดมานานเนี่ยก็จะพบเจอคนเข้ามาจีบพบเจอคนเข้ามาคุยถ้าใครเจ็บมาใครเสียใจมาร้องไห้มาเนี่ยก็จะพบเจอคนเข้ามาดูแลเข้ามาใส่ใจเรานั่นเองพบเจอคู่รักพบเจอคนที่อยากจะมีเราในชีวิตพบเจอเห็นคนที่เห็นคุณค่าในตัวเรานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ใบต่อมานะผมขึ้นมาว่าตำแหน่งที่ ขอโทษนะครับผมตำแหน่งที่เจ็ดนะครับผมไพ่ตำแหน่งที่เจ็ดเนี่ยไพ่ขึ้นมาว่าหนึ่งเหรียญเข้ามาหรือว่า Eight of Pentacles สิ่งที่มีค่าที่สุดของชาวราศีตุลหลายๆท่านคือไพ่ขึ้นมาว่าหนึ่งเหรียญเห็นไหมครับคุณที่เคยเป็นไพ่ Empress เข้ามาหรือว่าหนึ่งเหรียญเนี่ยเพชรยังไงก็เป็นวันเพชรทองไงก็คือยังไงก็เป็นทองถูกไหมครับสิ่งของที่มีค่าเนี่ยยังไงก็เป็นสิ่งของที่มีค่าเพราะฉะนั้นไพ่หนึ่งเหรียญเข้ามากับ The Empress ใบนี้ได้บอกชาวราศีตุลหลายท่านว่าผมอยากจะให้คุณเนี่ยลองมองตัวคุณดูดีๆนะว่าที่คุณเป็นอยู่เนี่ยคุณเป็นคนที่มีค่ากว่าที่จะต้องกลับไปจบกลับไปอยู่กับสิ่งที่เหมือนกับเขาเห็นเราไม่มีค่าหรือเปล่า เราคบกับใครเราต้องรู้สึกเหมือนกับต้องพยายามต้องเหนื่อยต้องเหนี่ยวรั้งหรือต้องเหมือนกับพยายามฉุดรั้งใครสักคนนึงอยู่ฝ่ายเดียวเนี่ยนั่นไม่ใช่ความรักนะถ้าคบกับใครแล้วเหนื่อยคบกับใครแล้วต้องพยายามมากๆอยู่ฝ่ายเดียวเนี่ยไม่ใช่แน่นอนคนรักของคุณเนี่ยเขาต้องพยายามรักษาคุณไว้เช่นกันเขาต้องพยายามเหนี่ยวรั้งคุณไว้เช่นกันไม่ใช่ว่าคุณเอาแต่ยื้อเอาแต่พยายามทำเพื่อใครสักคนหนึ่งไปจนที่เขาเนี่ยไม่พยายามทำเพื่อคุณบ้างเนี่ยมันไม่ใช่ความรักแน่นอนเพราะฉะนั้นไพ่หนึ่งเนี่ยเข้ามากับ ดี เอ็ม เพ บอกว่าชาวราศีตุลย์หลายท่านเนี่ยคุณอาจจะเหมือนกับตอนนี้คุณอาจจะคิดว่าเอ้ยเราไม่มีใครแต่อย่างน้อยเนี่ยมันก็การที่เหมือนกับเรากลับมาเห็นคุณค่าตัวเองมากขึ้นถอยกลับมาดูแลตัวเองถอยกลับมาอยู่ตรงนั้นกลับมาอยู่ตรงที่ของเราถอยมาอยู่ตรงที่ที่เหมือนกับไม่มีเขานั่นเองถอยมาเป็นเหมือนกับคนเดิมที่มีค่ามีความสุขกลับมาเห็นคุณค่าของตัวเองกลับมาดูแลตัวเองคนแพ้ก็กลับมาดูแลตัวเองคนแพ้ก็ต้องกลับมาเยียวยาตัวเองนั่นแหละเพราะฉะนั้นไพ่หนึ่งเหรียญใบนี้บอกว่าตอนนี้ชาวราศีตุลย์หลายๆท่านอาจจะเหมือนกับโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินนะครับผมหรือพบเจอความสุขเข้ามาแล้วก็ได้หรือเริ่มมีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็ได้โดยที่ไม่ต้องเหนื่อยอีกต่อแล้วก็ได้ถ้าใครเป็นแบบนี้เนี่ยให้ถอยออกมาเถอะนะครับเพราะฉะนั้นไพ่หนึ่งเหรียญใบนี้ได้บอกชาวราศีตุลย์หลายท่านว่า ถ้าคุณคบกับใครแล้วเนี่ยแล้วคุณพอคุณออกมาแล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่เหนื่อยแล้วเนี่ยนั่นแหละผมคิดว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าตรงนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ที่ของคุณนั่นเองนะครับและไพ่ใบต่อมาผมไพ่ขึ้นมาตำแหน่งที่แปดนะครับผมไพ่ขึ้นมาว่า Eight of Wands เข้ามาหนึ่งไม้เท้าชาวราศีตุลย์หลายท่านนะครับผมถ้าเกิดคุณเพิ่งเลิกคนที่คุณรักมานะครับผมและผ่านเรื่องราวกันมามากมายผ่านการแต่งงานผ่านการสร้างครอบครัวเนี่ยผมบอกเลยไพ่หนึ่งไม้เท้ายังไงเขาก็กลับมานะผมแต่ถ้าการกลับมาของเขาเนี่ย ผมบอกเลยว่าการกลับมาของเขาจะเป็นไพ่ขึ้นมาว่าเจ็ดดาบเข้ามาแล้วก็ The Strength เข้ามา การกลับมาของเขาจะเหมือนกับคนที่ยังนิ่งๆอยู่อาจจะกลับมาทักทายเราหรือว่าจะกลับมาเหมือนกับแอบมาส่งเราแอบมาดูเราห่างๆแอบมาถามคนนู้นถามคนนี้แล้วผมอาจจะเหมือนกับอาจจะมองดูเราอยู่ห่างๆอยู่ก็ได้มาส่งตามทางโซเชียลทางอะไรอย่างนี้อยู่นะผมแอบมองคุณอยู่ไกลๆก็ได้ไม่กล้าเข้ามาคุยกับคุณเพราะสิ่งที่เขาทำให้กับคุณคือไพ่ขึ้นมาว่าเจ็ดดาบไง ทำกับคุณคือการที่เหมือนกับปล่อยให้เรารอปล่อยให้เราทิ้งเราไว้คนเดียวปล่อยให้เราเจ็บปวดปล่อยให้เราเสียใจทรยศหักหลังโกหกหรือทำอะไรที่มันเจ็บปวดทำอะไรไม่ดีกับเรานั่นแหละก็เลยไม่กล้าที่จะกลับมาหาเราในตอนนี้นั่นเองแต่ไพ่หนึ่งไม้เท้าในที่นี้คือถามว่าเป็นยังไงบ้างเนี่ยคนรักของชาวราศีตุลเนี่ยมีโอกาสกลับมาอย่างมากมายเลยหรือมีโอกาสกลับมาคุยกับคุณกลับมาทักทายคุณอย่างมากมายเลยเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะไพ่ขึ้นมาว่าหนึ่งไม้เท้าเห็นไหมครับ มันคือความรู้สึกที่เหมือนกับเราผ่านเรื่องราวกันมาเยอะมันคือความมั่นคงมันเคยเป็นความรักกันมาก่อนไม่ว่าจะยังไงก็ตามมันคือความรักที่ชาวราศีตุลเนี่ยเคยมอบให้คนที่คุณรักนั่นเองไม่นานไม่ว่ามันจะนานแค่ไหนช้าหรือเร็วอย่างน้อยเนี่ยสักวันหนึ่งเขาต้องเห็นคุณค่าเขาต้องนึกได้แหละแค่ช้าหรือเร็วแค่นั้นเองว่าสิ่งที่เราทำลงไปให้เขาเนี่ยมันมันมากกว่ามันมากมายแค่ไหนมันดีงามแค่ไหนทนกับเขาทำดีกับเขามามากมายแค่ไหนนั่นเองอยู่ที่เขาจะคิดได้วันไหนนั่นแหละ เพราะฉะนั้นไพ่ใบสุดท้ายแล้วนะผมไพ่ใบสุดท้ายคืออัศวินถือถ้วยนี่เนาะผมก็ดูไปแล้วใช่ไหมครับโอเค สามสี่ เจ็ดแปดเก้าโอเคไพ่ใบสุดท้ายผมไม่ได้เอามาขอโทษด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ใบสุดท้ายนะครับผมขึ้นมาว่า Six of Pentacles หรือว่าไพ่หกเหรียญนะครับไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นภาพของความรู้สึกของผู้หญิงคนนึงเห็นไหมครับคุณนะนะครับเป็นคือบทสรุปความรักของชาวราศีตุลหลายท่านเลยที่ผมอยากจะให้คุณตัดสินใจให้คุณเลือกเนี่ยก็เพราะว่าไพ่ใบนี้บอกว่าถ้าเกิดคุณจะคบกับใครเนี่ยถ้าคุณอยากจะรักใครสักคนหนึ่งเนี่ยเขาคนนั้นเนี่ยต้องเป็นคนที่อยากจะเหมือนกับเห็นคุณค่าในตัวเราเหมือนกับไพ่ของผู้หญิงคนนี้เห็นไหมครับเขายืนอยู่เฉยๆแล้วเหมือนกับมีจิตรกรเนี่ยมาวาดรูปเขาอยากจะเก็บรูปเขาเอาไว้อะอยากจะมีเขาเก็บเอาไว้อยากจะมีผู้หญิงคนนี้เก็บไว้ในคอลเลกชันอยากจะรักษาเขาไว้อะเพราะฉะนั้นคบกับใครเนี่ย คนรักของชาวราศีตุลเนี่ยต้องเป็นคนที่ดูแลคุณได้ต้องเป็นคนที่เห็นคุณค่าในตัวคุณต้องเป็นคนที่อยากจะรักษาคุณเอาไว้ไม่ใช่ว่ามารักษาเราเพื่อจะปล่อยเราไปมาก็มาแค่ครึ่งตัวนะครับผมแล้วก็ไปหาคนอื่นมาแบบครึ่งตัวครึ่งใจไม่มาเต็มที่กับเราเนี่ยอย่าไปกลับไปหาคนนั้นอีกเลยถ้าเขาไม่ต้องการอย่ากลับไปหาคนที่เขาแค่ไม่เห็นคุณค่าในตัวเรานะครับผมเพราะฉะนั้นไพ่หมายว่าการเปลี่ยนแปลงที่ดีเนี่ยกำลังรอคอยคุณอยู่แต่อยู่ที่ว่าคุณเนี่ยจะเลือกสิ่งไหนนั่นเองจะกลับไปหากับสิ่งที่เหมือนกับเราเป็นสิ่งของหรือจะกลับไปหาสิ่งที่เราเหมือนกับเห็นคุณค่าในตัวเรานั่นเองมันขึ้นอยู่กับคุณแล้วนะครับ โอเคครับก็มาดูไพ่ของคนรักของชาวราศีตุลดีกว่าว่าเขารู้สึกไงกับคุณบ้างนะครับผมไพ่ใบแรกที่ผมขึ้นมาว่า Four of Wands หรือไพ่สี่ไม้เท้าเข้ามาถ้าชาวราศีตุลถามว่าตอนนี้ตลอดเวลาเนี่ยเขาเคยรักเราบ้างหรือเปล่าคนรักที่เขาจากไปคนรักที่เขาทิ้งเราไปเนี่ยเขารักเราบ้างไหมนะไพ่สี่ไม้เท้านะครับผมบอกเลยว่าเขายังรักคุณอยู่นะและถ้าเกิดใครยิ่งแต่งงานกันยิ่งมีครอบครัวยิ่งคบกันมาเกินสามปีเป็นต้นไปหรือสี่ปีเป็นต้นไปเนี่ยยังไงเขาก็กลับมาหาคุณแน่นอนช้าหรือเร็วนะครับอันนี้ผมบอกไว้ก่อนโอเคแต่เขากลับมาแน่นอนนะแล้วก็ไพ่ใบต่อมานะผมขึ้นมาว่า Eight of Wands หรือไพ่หนึ่งไม้เท้าเข้ามาใครก็ตามถ้าเกิดถามว่าเขายังนึกถึงเรื่องราวที่ผ่านๆมาบ้างหรือเปล่าเขายังจำมันได้หรือเปล่านอกจากชื่อของชาวราศีตุลแล้วเนี่ยมีสิ่งอื่นอีกไหมที่เขายังจำได้ที่เขายังใส่ใจและยังจำมันได้อยู่เนี่ยไพ่หนึ่งไม้เท้าบอกว่าเขายังจำชื่อคุณได้นะอย่างน้อยเนี่ยเขายังจำเหตุการณ์ต่างๆเขายังจำหลายๆสิ่งหลายอย่างได้อยู่เขายังไม่สามารถลืมมันได้หรอกแต่หนึ่งไม้เท้าที่บอกว่ามันค่อนข้างจะเริ่มเลือนลางแล้วเพราะเหมือนกับเทียนเนี้ยมันค่อยดับลงค่อยดับลงแล้วเพราะฉะนั้นมันอาจจะหลงเหลือแค่ชื่อเราท่านเองที่เขาจำเราได้สุดท้ายแล้วนะ โอเคครับเพราะฉะนั้นไพ่หนึ่งไม้เท้าในที่นี้เนี่ยกับไพ่ขึ้นมาว่า Four of Wands สำหรับใครที่คบกันแบบครอบครัวหรือคบกันแบบแต่งงานแล้วหรือคบกันมาเกิน สามถึงสี่ ปีแล้วเนี่ยยังไงคนนั้นก็กลับมาแต่ถ้าใครคบกันเนี่ยไม่เกินสองปีเนี่ยหรือว่าเพิ่งจบกันไปแล้วเหมือนกับมันเกินหนึ่งปีไปแล้วเนี่ยนะครับผมบอกเลยถ้าจบไปไปเกินหนึ่งปีแล้วเนี่ยเทียนเนี้ยมันก็ค่อยๆดับลงนอกจากชื่อคุณแล้วเนี่ยเขาอาจจะจำอะไรแล้วจำอะไรเกี่ยวกับเราไม่ได้แล้วก็ได้นะ โอเคครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมานะผมมีไพ่ขึ้นมาว่า Eight of Wands นะผมแล้วก็ไพ่ขึ้นมาว่าเด็กถือเหรียญนะครับไพ่เด็กถือเหรียญใบนี้หรือว่า Eight of ขอโทษครับผมไพ่ ไพ่เด็กถือเหรียญใบนี้ Page of Pentacles ใบนี้เนี่ยอาจจะเป็นความรู้สึกของผู้หญิงคนหนึ่งหรือของผู้ชายคนหนึ่งที่เหมือนกับนั่งอยู่ตรงนี้แล้วเหมือนกับนั่งอ่านข้อความนั่งอ่านโน้ตบุ๊กเพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าคนรักของชาวราศีตุลหลายๆท่านเนี่ยอาจจะรู้สึกเห็นคุณมีค่าในตอนวันที่สายเกินไป นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาจะกลับมาจริงๆเนี่ยอย่าให้คนนั้นเขากลับมาเลยเพราะว่าวันที่เขากลับมาเนี่ยคือวันที่เขาไม่หลงเหลือใครแล้วแล้วเขากลับมาเห็นคุณค่าของคุณแล้วกลับมาในวันที่เราเนี่ยชาวราศีตุลหลายท่านเนี่ยมีชีวิตที่ดีมีครอบครัวมีความรักที่ดีเข้ามาแล้วหรือกลับมาในวันที่เราเหมือนกับเรามีงานมีเงินมีชื่อเสียงมีชีวิตที่ดีมีความสุขมีชีวิตที่ดีแล้วอะไม่เจ็บปวดไม่เสียใจไม่ร้องไห้แล้วอะเขาถึงเขาถึงเพิ่งกลับมาเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกชาวราศีตุลหลายท่านว่าคุณอยากจะบอกคนรักของคุณว่าทำไมคุณถึงเพิ่งกลับมาตอนนี้ทำไมถึงเพิ่งมารักทำไมตอนนี้ทำไมถึงเพิ่งกลับมาตอนนี้นะครับคุณค่อนข้างจะอยากจะถามบอกเขาแบบนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นไพ่ใบสุดท้ายของชาวราศีตุลเนี่ยคนรักของคุณขึ้นมาว่าไพ่เจ็ดไม้เท้าหรือไพ่เจ็ด Seven of Wands เนี่ยนะครับมาบอกชาวราศีตุลหลายท่านว่าคนรักของคุณเนี่ยเป็นเหมือนกับ ตอนนั้นน่ะคุณดีแล้วนะแต่เขาเหมือนกับเขาอยากจะจะได้คนที่ดีกว่าเพราะฉะนั้นไพ่ Seven of Wands ใบนี้ไพ่เจ็ดไม้เท้าที่นี้เนี่ยคนรักของชาวราศีตุลหลายท่านมักจะมองหาคนที่ดีกว่าคุณเสมอเลยต่อให้เราทำดียังไงก็ตามทำดีแทบตายยังไงก็ตามสุดท้ายนะผมดีไม่พออยู่ดี นะครับดียังไงคนเราบนโลกใบนี้ก็มักจะมีคนที่ดีกว่าเรื่อยๆถูกไหมครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ว่าถ้าเกิดคุณเอาหัวใจเอาความรักมาวัดกันจริงๆเนี่ย เราคงเราคงชนะเขาไปแล้วเราคงดีที่สุดสำหรับเขาไปแล้วแต่นี่เขาเหมือนกับไพ่เจ็ดไม้เท้า มันอยู่ที่ความรู้สึกของคนรักของชาวตุลมากกว่าในการตัดสินใจว่าเราเนี่ยดีไม่พอหรือว่าเขาต่างหากที่ไม่พอสักทีนั่นเองนะครับมาดูไพ่ Oracle ให้กับชาวราศีตุลแนะนำดีกว่าว่าควรทำเช่นไรนะครับไพ่เขียนว่า lead the way นะผมไพ่ใบนี้ก็เหมือนกับ be a leader ไพ่ใบนี้บอกว่าให้คุณเนี่ยเหมือนกับ show other how it's done นะผมไพ่ใบนี้บอกว่าอยากให้คุณเนี่ยทำให้ทุกคนบนโลกเนี่ยรู้นะว่าคุณเองเนี่ยไม่ใช่สิ่งของคุณเองไม่ใช่คนที่ไม่มีค่าอะไรจงไปบนเส้นทางที่คุณควรจะไปเถอะอยู่ในที่ที่เราควรจะอยู่เถอะที่ที่มันเป็นของเราเถอะนะครับอย่ากลับไปอยู่กับที่ที่มันไม่ใช่ของเราเลยถ้าคุณอยากจะอยู่บนที่เหมือนกับที่เดิมๆที่เก่าๆเนี่ยคุณก็ตั้งเหมือนกับนั่งอยู่ตรงนี้ริมหาดที่ไม่ใช่ที่ของคุณเนี่ยคุณควรจะไปอยู่ในมหาสมุทรไปอยู่ในแม่น้ำอยู่มีว่ายน้ำมีความสุข นะครับผม ก็เหมือนกับเพลงเพลงนึงที่เหมือนกับต่อให้เราเป็นปลาโลมาเนี่ยให้เราอยู่ในน้ำอาศัยอยู่ในน้ำไงก็ตามมันก็ไม่ใช่ปลาโลมามันก็ไม่ใช่ปลาอยู่ดีโลมาไม่ใช่ปลาอยู่ดีนะครับก็เหมือนกับความรักแหละต่อให้คุณรักเขาแทบตายรักเขามากแค่ไหนทำดีไงก็ตาม นะครับผมถ้าคนไม่รักยังไงก็ไม่รักอยู่ดียังไงก็ไม่ใช่อยู่ดีต่อให้ดีต่อให้รักแค่ไหน ถ้าเขาไม่รักไงเขาก็ไม่อยู่ดีนะครับก็ขอบคุณชาวราศีตุลทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับและใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกัน สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ